ตอนนี้เราอยู่ที่ คลองรางจระเข้นะครับ เพิ่งลงเป็น ไม้แรก เห็นปลาขึ้นดีฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหมครับ สภาพหมายฮะ คลองยาวเลย ตัวแรกมาอีกแล้วครับ ขยงครับ ตัวแรก สองครับ ขยงหรือปรากฏฮะ คล้ายๆกันเลยครับ มองไม่ออก ตัวที่สามก็ขยงนะครับ ขยงอีกแล้วจ้า สงสัยเราจะอยู่ในดงขยงนะจ๊ะ <laughs> ขยงอีกแล้ว ปลาเก็ตตัวแรกครับ ปลากระแห แขยงอีกแล้วจ้า มาแล้วครับ ปลาสร้อยตัวแรก ตัวใหญ่ฮะตัวนี้ มาอีกแล้วครับ ปลาทูฮะ นี่หนวดงามครับ ได้เวลากลับบ้านฮะ เดี๋ยวมาดูปลาที่ได้ครับ ก็พอได้สนุกอยู่ครับ ขอบคุณครับ